สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวบ่อบาดาลที่ผมเจาะไว้ 12 เมตรครับ ความลึก ผมไม่ใช้ซับเมิร์สนะ ใช้ตัวนี้แทน หลักการทำงานครับ หลักการทำงานคล้ายๆ กับเครื่องสูบน้ำมัน สูบน้ำมันดิบ หลักการคล้ายๆ กัน ตัวนี้จะเป็นตัวดูด ตัวดูดขึ้นมา ไม้ไผ่ครับนี้ ไม้ไผ่ประมาณ 5 เมตร เวลาเราดันลง ดันลงไปในท่อ น้ำจะเข้า ดันเข้าตรงนี้ ตรงรูนี้ ซึ่งตรงรูนี้มันจะมีวาล์ว ได้ทำเป็นวาล์วไว้ กล้องไม่ค่อยจะโฟกัส เดี๋ยวครับ ได้ทำเป็นวาล์วไว้ เวลาน้ำดันขึ้นมา วาล์วนี้ก็จะเปิด เวลาเราดึงขึ้น ดึงขึ้น วาล์วนี้ก็จะปิด มันจะดันดึงน้ำขึ้นมา เวลาเราดันลง วาล์วนี้ก็จะเปิดเอาน้ำเข้ามา หลักการทำงานครับ ข้างล่าง ผมได้หย่อนท่อนี้ลงไปประมาณ 9 เมตร ท่อ 2 นิ้วนะครับ หย่อนลงไป 9 เมตร ข้างล่างจะเป็นวาล์ว วาล์วไม้ไผ่ ปิดเปิด ปิดเปิดอย่างนี้ครับ เวลาเราดูดน้ำขึ้นวาล์วก็จะเปิด แล้วก็ปิด เดี๋ยวมาสาธิตแล้วครับ จะขึ้นไหม ผมเจาะไว้นานแล้วบ่อนี้ คนเดียวครับ ถ่ายคนเดียวลำบากนิดหน่อย หย่อนนี่ลง ปึ๊บ ถึงน้ำแล้ว ดึงขึ้นครับคราวนี้ ดึงขึ้น น้ำก็ไหลออกมา แล้วดึงขึ้น น้ำก็ไหลออกมา ดึงขึ้น น้ำก็ไหลออกมา ดันลง น้ำก็มาเติมในท่อ ดึงขึ้น น้ำไหลออกมา ไม่ต้องเปลืองไฟครับ สำหรับคนที่อยู่ตามหัวไร่ปลายนา น้ำใสครับ มาดูกันเต็มๆ ครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วย แป๊บเดียวเต็มแล้วครับ น้ำใส แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เต็มแล้วครับ เจาะใหม่ๆ น้ำก็ยังมีทรายปนขึ้นมา ไม่เป็นไรครับ น้ำนี้เอาไว้รดผัก ส่วนนี้จะเป็นแท็งก์น้ำฝน เก็บกักน้ำฝนไว้ กับโอ่งแดง เอาไว้ใช้ในฤดูแล้ง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ